สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องอาทิตย์ซาวด์ชลบุรีนะครับ วันนี้จะพามาดู นะครับไส้ในนะครับผ่าไส้ในให้ชมกันแบบนี้เลยนะครับ กับคอร์สดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เปิดตัว อยู่ที่แสนต้นๆนะครับวันนี้นะ นี่ก็ถือว่าอยู่ในเมืองนอกนี่ก็ถือว่าเป็น รุ่นยอดฮิตรุ่น ที่ยอดนิยมนะครับในประเทศนอกนะครับ ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาถึงไทยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเนื้อเสียงดีนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า biamp nexia vc นะครับ ตัวนี้ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ทุกท่านนะ ส่วนแจ็คด้านหลังเขานะครับเขาจะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตในพวก DBX หรือพวกที่เป็นแบรนด์ของนอกนะครับ เขาจะทำเป็น สายแจ็ครูสัญญาณแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะ ต่อง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ต่อง่ายครับสายสัญญาณมานี่เลยนะครับ ไม่ต้องมีหัวแจ็คนะครับ แต่พอมาเข้าสายบ้านเรานะครับ แจ็คบ้านเราเป็น XLR แบบนี้ก็ต้องมาแปลงใส่แบบนี้นะครับ เขาก็จะมีบอกนะครับ สัญญาณบวกสัญญาณลบแล้วก็กาวนะครับ ก็ต่อให้ถูกนะครับ ก็เป็นแจ็คแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับที่ว่าใช้ไฟบ้านเราได้นะครับ ใช้ไฟ 100 ถึง 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า สวยงามนะครับโอเคสมบูรณ์แบบเหมาะสมกับ สภาพบ้านเรานะครับ แต่บ้านเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ รุ่นนี้ มีนะครับมีป่าปลายเห็นอยู่นะครับ แต่เรื่องราคาหรือว่าไอเนี่ยไม่ค่อยมีคนแบบ นี่กันนะครับ อาจจะเป็นด้วยที่ เขาไม่เข้าใจว่าคอร์สนะครับ เพราะว่าคอร์สเนี่ยมันต้องมีหน้าตาหรือปรับแต่งหน้างานได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับการเชื่อมต่อหรือการปรับแต่ง ตัดความถี่อะไร ต่างๆ หรือเขียนโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ ต้องทำในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเทคโนโลยีเขา ออกแบบมาค่อนข้างล้ำสมัยนะครับ ถ้าเทียบกับยุคสมัย เกือบ 10 ปีก่อนนะครับ ก็ถือว่า ออกแบบมาให้เทคโนโลยีที่ รองรับอนาคตนะครับ อย่างบางรุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่ๆนะครับ ก็จะมี FIR มี RTA ที่ สามารถปรับจูนได้ในตัวนะครับ ซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีนะครับบ้านเรานะ ตรงนี้วันนี้ก็มี FIR มี อะไรที่รถแห่เขาใช้กันเยอะๆนะครับ เพื่อ จัดการระบบนะครับ เพื่อไม่ให้มีเสียงรบกวนหรือทำ FIR ทำ RTA นี่พวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ เหมาะสำหรับ หน้างานที่ หรือเขาเรียกอะไรพื้นที่ที่ไม่ค่อยได้ เคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับ แต่บางคนที่เคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับ อุณหภูมิพื้นที่ ความแฉะความพื้นแข็งพื้นนุ่มก็มีผลต่อเสียงทั้งหมดนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับว่า ข้างในเขามีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณคอมพิวเตอร์เครื่องนึงนะทุกท่านนะที่ผมดูนะ ก็จะมีเกรดอะไหล่คอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนคอมพิวเตอร์เลยครับ เครื่องหนึ่งมี CPU มีระบบสั่งการ นะครับ ตัวนี้เขาจะใช้ การเขียนโปรแกรมนะครับ ไม่มีโปรแกรมสำเร็จมาให้เหมือนพวกรุ่นมาเลนี่หรือรุ่น DBX นะครับ ตัวนี้เราต้องเขียนโปรแกรมเองนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ โชคดีหน่อยเขาก็เขียนโปรแกรมมาให้แล้วจากเจ้าของเดิมอย่างนี้ก็สามารถเอามาใช้มาตัดคอร์สตัดความถี่ให้มันเหมาะสมกับตู้เราได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับก็มีอาจารย์หลายท่านนะครับ ที่ท่านเก่งๆเรื่องนี้ก็ จ้างหรือเชิญท่านมาเขียนโปรแกรมให้นะครับ ให้มันเหมาะสมกับตู้เรานะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าจัดการระบบเสียงดีๆนี่เสียงไม่ธรรมดานะทุกท่านนะ ผมใช้อยู่ก็ถือว่าตัวนี้จะใช้อยู่ในรถแห่ผมนะครับพอถือว่าโอเคนะครับ เสียงดีนะครับ โอเคครับผมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก็ขอคลิปนี้ก็ขอ ยุติเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง อาทิตย์ซาวด์ชลบุรีด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมา บอกหรือท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ หรือท่านใดมีข้อมูลว่าทำไมนะครับ บ้านเราไม่ค่อยนิยมใช้รุ่นนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ มีอยู่นะครับ แต่ว่าราคา ต่ำมากนะครับ ซึ่งเปิดตัวมาก็ แสนกว่าบาท ทุกวันนี้บ้านเราก็5,000 6,000 8,000ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ยังไงทุกท่านก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ว่าคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ